สวัสดีค่ะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ อิสมี nurhayatee binti Haji Abdul Latif Nurhayatee Wado ชื่อภาษาไทยก็คือแบบ Nurhayatee Wado ค่ะ จากจุดเริ่มต้นก็คือจุดนุกตอจุดนุกตอนี่ก็คือจุดสี่เหลี่ยมจัตุรัสเริ่มจากนั้นเลย ก็ตั้งแต่เด็กอ่ะเหมือนว่าตัวเองอ่ะเป็นคนที่ชอบด้านศิลปะอยู่แล้วชอบวาดชอบเขียนอะไรประมาณนี้ก็เหมือนว่าด้านข้อที่ชอบเห็นเหมือนว่าผลงานของคนที่เขียนสวยๆอะไรประมาณนี้แต่ว่าไม่รู้ว่าภาพนั้นมาจากไหนอะไรประมาณก็เลยแบบ ดูแล้ว อะไรนะเลียนแบบเขาอะไรประมาณนี้ก็เลยแบบชอบประมาณนี้ก็มีทำบ้างอะไรเงี้ยค่ะก็แบบเลียนแบบแล้วก็พอไปที่อียิปต์ก็เหมือนว่ามีโอกาสได้ไปเรียนด้านคัดภาษาอาหรับโดยเฉพาะเหมือนว่าเข้าเรียนพิเศษโดยเฉพาะก็เลยแบบ เหมือนว่าแบบโหแบบเรียนตามกฎเกณฑ์เลยเรียนแบบดั้งเดิมเลยอะไรประมาณนี้ก็เริ่มจากเหมือนว่า เสาหลักของคอร์สนี้อยู่มุมไหนอะไรประมาณนี้ใช่ก็ต้องรู้จักการใช้อุปกรณ์รู้จักการแบบ วางมืออะไรประมาณนี้เคลื่อนไหวของมือการเขียนอะไรประมาณก็หลายอย่างค่ะใช่ ทางโรงเรียนส่งไปสอบชิงทุนที่กรุงเทพค่ะแล้วก็ได้สอบสัมภาษณ์กับคนอาหรับล้วนเลยไม่มีคนไทยอะไรประมาณนี้ก็สอบผ่านพอผ่านปุ๊บเขาก็แบบกำหนดว่าเราต้องไปเดือนไหนอะไรประมาณนี้ก็ไปเรียนที่นู่นเลยแล้วก็ได้อยู่หอพักนานาชาติ ใช่เพราะว่าคนที่ได้ทุนเท่านั้นที่สามารถอยู่ในหอพักนานาชาติได้
ทำไมโรงเรียนถึงส่งไปครับขอย้อนนิดนึงว่าทำไมโรงเรียนถึงส่งเราไปสอบชิงทุน
ก็เหมือนว่าแบบเขามีมุอาดะละห์กับต่างประเทศด้วยของโรงเรียนอ่ะ
Connection ประมาณนั้น
ใช่ใช่ใช่
อืม
ที่ทางโรงเรียนเลือกก็เพราะว่าเกรดดีด้วยเขาจะส่งคนที่แบบนักเรียนที่เกรดดีๆส่งไปสอบอะไรประมาณนี้ค่ะ
นี่คืออวดว่าเรียนดีอะไรเงี้ย
<laughs> ค่ะ นี่ก็มันว่าไม่ใช่ว่าแบบเราเรียนศาสนาแล้วเราไม่สนใจเลยด้านสามัญเลยมันก็สนใจแต่ว่าเราแบบให้ความสำคัญกับศาสนาเรียนศาสนามากกว่า
โอเคแล้วการไปเรียนที่ใช้คำว่ากรุงไคโรนะครับใช่ไหมครับถ้าผมจำไม่ผิดใช่ตอนนั้นคือ
ใช่ค่ะ
ไปเรียนอะไรครับที่นั่นตอนนั้น
เรียนที่มหาลัยอัซฮัร มหาวิทยาลัยอัลอัซฮัรแห่งกรุงไคโร
มันเป็น
เป็นมหาลัยที่เก่าแก่ พันกว่าร้อยพันกว่าปีอ่ะอักษรศาสตร์นี่ก็คือคณะที่เรียนในมหาลัยแต่ว่าคอร์สภาษาอาหรับนี่ก็คือไม่มีในมหาลัยแต่ว่าเอาเรียนพิเศษโดยเฉพาะไม่ได้สอนที่มหาลัยแต่ว่าสอนที่สถานที่หนึ่ง ที่มีสอนพิเศษอะไรประมาณนี้ มีสอนพิเศษด้านกุรอานคอร์สแล้วก็กอรีอะไรประมาณนี้หลายอย่างเลยก็เอาคว้าหมดเลย
อืม
<laughs> ตอนนั้น
เดี๋ยวขอย้อนไปนึงว่าแล้วตอนในอักษรศาสตร์เนี่ยในณวิชาหรือสาขาที่เราเรียนมันคือเรียนอะไรครับ
ก็จะมี มันคือเรียนนะฮูซอราฟ เรียนหลักอ่ะ นะฮูซอราฟบาลากอประมาณนี้แล้วก็เป็นกลอนระบบกลอนอะไรประมาณนี้ของเกี่ยวกับ อะไรนะคือว่ากลอนของอาหรับอ่ะ ชีเอสอะไรประมาณนี้ เยอะแยะก็ถือว่าเป็นคณะที่ยากเหมือนกันแต่ว่าในเพราะที่แบบ ถึงแม้ว่าบางทีก็รุ่นพี่ก็ว่ายากนะยากนะคณะอักษรศาสตร์เนี้ยประมาณนี้ก็ว่า ยังไงก็เราชอบว่าอยากเรียนรู้อะไรที่รู้สึกว่าแบบ เราไม่เคยเรียนเราก็อยากเรียนถึงแม้ว่าจะยากอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืมอืม
บางทีก็มีความรู้สึกแบบ กลัวนะแบบเราเป็นลูกสุดท้องด้วยแบบไปได้หรือเปล่าอะไร แบบทิ้งบ้านทิ้งพ่อแม่อะไรประมาณนี้ได้หรือเปล่าแต่ว่าเหมือนว่าแบบ ยังไงก็เราก็ต้องไปได้เพราะว่าแบบ หนึ่งเรารักในภาษาอาหรับอยู่แล้วชอบหรือไม่ก็แบบอยากพาตัวเองให้ไปสู่โลกภายนอกด้วยอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม
ก็เลยตื่นเต้นบางทีก็กลัวอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วก็แบบพอไปถึงแล้วก็แบบประมาณนั้นก็เราก็ต้องสู้ถึงแม้ว่าจะยากอะไรประมาณนี้ค่ะ
แล้วตอนนั้นตอนที่รู้ว่าได้ทุนเนี่ยครอบครัวว่าไงบ้างครับตอนนั้น
ก็ยินดียินดีแต่บาโบอ่ะเพราะว่าแบบ ก็รู้สึกบางทีแบบไม่ค่อยอยากให้ไปอะไรประมาณนี้เพราะว่าแบบเป็นคนสุดท้องด้วยแล้วก็มาเพิ่งเสียด้วย เพิ่งเสียตอนอยู่ชั้นม.6 แล้วก็จบม.6 ก็ไปเลย ใช่ ก็อยู่คนเดียวอ่ะบาโบอยู่คนเดียวที่บ้าน
ในขณะที่กะไปเรียนอะไร
ใช่
เล่าเลย
นะใช่
ดราม่าดราม่าเฉย
พอแบบพอ อะไรนะถึงปีนั้นอ่ะปีที่จบอ่ะก็เลยแบบบอกว่าบอบาบอเนี่ยผม ผลออกมาออกแล้วนะผลสอบออกแล้วนะอะไรประมาณนี้เขาว่าเป็นไงบ้างก็อัลฮัมดุลิลละห์จบแล้วอะไรเงี้ยเขาก็ร้องไห้เลย
ช่วงบ่าย
เพราะว่าเรียนมหาลัยก็ช่วงเช้าแล้วก็ถึงเที่ยงอะไรประมาณนี้แล้วก็หลังกลับจากมหาลัยช่วงบ่าย เพราะว่าเรียนคอร์สเนี้ยเขาจะเริ่มจาก6 โมงเย็นถึง2 ทุ่มอะไรประมาณนี้ก็เอาเวลาส่วนนั้นไปเรียนคัดแล้วก็กลับมาก็ถ้าสมมติว่า คัดภาษาอาหรับเนี่ยที่เรียนอ่ะเขาจะมี3 วันต่อสัปดาห์ อาทิตย์อังคารแล้วก็พฤหัส ค่ะ
คนเรียนเยอะนะครับ
ก็เยอะค่ะแต่ว่าแต่ละคนเนี่ยเรียนได้แค่1 ชั่วโมงเท่านั้น ต่อคนอ่ะหมายว่า พอจบเวลาของเราก็คนอื่นมาต่อ ประมาณนี้
มันดูน้อยนะแต่ว่า
ใช่ใช่แต่ว่าได้จริงได้จริงค่ะใช่
คือถ้ามองในมุมคนได้เรียนมันก็ได้ใช่ใช่ก็เห็นด้วย อืม
สิ่งแรกๆก็คืออาจารย์บังคับ <laughs> อาจารย์ผู้สอนเขาบังคับว่าตอนนั้นตอนปี 2016 ตอนนั้นพอดีมีการประกวดระดับโลกที่ตุรกี เพราะว่าการแข่งขันของระดับโลกจะ จัดแข่งขัน3ปีครั้งแล้วก็ตอนนั้น ปี 2016เป็นครบรอบพอดีครบรอบ3ปีพอดีเลยประมาณนี้ก็เลยแบบ เรียนมาแล้วก็อาจารย์เขาบังคับว่าแบบหยุดนะไม่ต้องส่งการบ้านเรียนให้ทำผลงานส่งประกวดอะไรประมาณนี้เขาบังคับไม่ให้ส่งการบ้านเรียนก็เลยทำพอทำปุ๊บ ทำออกแบบเองทำเองแล้วก็ส่งให้อาจารย์ตรวจพอต้องแก้ก็กลับมาที่หอแล้วก็ ทำใหม่เดี๋ยวประมาณนี้แก้ใหม่ก็ไปส่ง เป็นเวลาประมาณเดือนกว่านะอยู่แบบนั้นใช่ค่ะ ทำผิดแล้วก็แก้ใหม่ผิดก็แก้ใหม่ประมาณนี้จนแบบ ถูก อาจารย์ว่าโอเคแล้วนะอะไรประมาณนี้แล้วก็เราเองก็แบบ ทำดีที่สุดแล้วถึงแม้ว่าแบบ ผลจะออกมายังไงแบบไหนก็ได้ แค่รู้สึกว่าแบบให้เราภูมิใจในสิ่งที่เราทำแล้วก็ทำออกมาให้ดีที่สุดค่ะแล้วก็ตอนนั้น ก็เรียนปีสุดท้ายอยู่ด้วย
สอนสิ่งนี้อยู่อะ
ก็รู้สึกว่าแบบ ไม่รู้จะบอกยังไงอ่ะก็รู้สึกแบบนึกไม่ถึงเหมือนกันอะไรประมาณนี้แต่ว่าแบบถึงแม้ว่าเราแบบจะนึกไม่ถึงว่าเราจะสามารถสอนได้แต่ว่าแบบ มีความตั้งใจอยู่แล้วว่ายังไงก็ถ้าเรามีความรู้ด้านอะไรประมาณนี้ก็จะแบ่งปัน ให้คน3จังหวัดแบ่งปันให้เยาวชนที่สนใจแล้วก็เปิดโอกาสให้พวกเขาได้เรียนอะไรประมาณนี้ถ้าจะเทียบเท่าว่าแบบ ต้องใช้ค่าใช้จ่ายแล้วก็
คือพอมันเทียบทางด้านฐานะมันก็ยาก
ไม่ได้เลยเพราะ ว่าตอนเรียนอ่ะโอ้โหกว่าจะได้มาเนี่ยมันไม่ใช่ง่ายเลยแต่ว่าแบบพอเราแบบมีแล้วมีความรู้แล้วก็เลยแบบ
ก็ใช่
อยากแบ่งปันอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็มีความสุขว่าแบบการที่เราได้เป็นผู้ให้ก็รู้สึกมีแบบมีความสุขยิ่งกว่าการที่เราได้รับอะไรหลายๆอย่างค่ะ อย่าปิดกั้นเขาเลยอย่าห้ามเลยบางทีอ่ะ เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าลูกของเราอ่ะบางทีพ่อแม่บางคนอ่ะนะเขาแบบเสนอให้ลูกเรียนคณะนี้นะเจาะจงเลยอะไรประมาณนี้บางทีอ่ะเขาไม่รู้เลยว่าลูกของเขาจะแบบจะถนัดด้านอื่นมากกว่าแล้วก็อย่าปิดกั้นเลยบางทีด้านที่เขาถนัดอาจจะเป็นการอาชีพของเขาได้อะไรประมาณนี้บางทีการอาชีพของเราเราทำด้วยการบังคับของคนอื่นมันไม่เท่ากับ การที่เราได้มาด้วยตัวเองและก็เราชอบอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม